สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ FC น้องจ๊ะจ๋าพาชมรถนะคะสำหรับคนไหนนะคะ ต้องการรถ SUV นะคะ วันนี้อยู่กับน้องจ๊ะจ๋าที่เพชรยนต์นะคะ มีมาเสิร์ฟแล้วก็มีมานำเสนอให้ FC ทุกๆท่านนะคะ ได้ชมกันอีกแล้วนะคะ กับโตโยกับ Misubichi นะคะ Pajero Sport นะคะ ซึ่งคันนี้นะคะบอกไว้เลยว่าน่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ เป็นตัวปี 2018 นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง 2.4 GT Premium นะคะ ได้เกียร์ออโต้ขับ 4 นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ไมล์คันนี้วิ่งไปเพียง 120,000 กิโลนะคะ ราคาเพียง 889,000 บาทนะคะ ใครที่ตามหาแล้วก็เป็น FC แฟนคลับของ Misubichi Pajero Sport นะคะ คันนี้บอกเลยว่าเข้าใหม่สดๆ ร้อนๆนะคะ น่าสนใจมากๆเลยนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนก่อนมาดูคลิปของน้องจ๊ะจ๋านะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูรายละเอียดรอบคันนะคะ ว่าคันนี้น่าสนใจยังไงบ้างนะคะ บอกเลยว่าไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะ โดยเฉพาะน็อตเนี่ยไม่มีขยับเลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งหมดเลย เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ด้านหน้าตัวนี้นะคะ ได้ไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมนะคะกับโครเมียมสีรมดำนะคะ ด้านหน้านะคะ พร้อมกับสเกิร์ตรอบคันนะคะ เซ็นเซอร์รอบคันพร้อมกล้อง 360 องศานะคะ บอกเลยว่าสวยจริงๆนะคะ สภาพแบบนี้นะคะ เป็นรถสภาพเพิ่งเข้ามาใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆนะคะ แล้วก็ตั้งรีวิวให้ FC ของน้องจ๊ะจ๋าได้ดูทุกๆ คนเลยนะคะ ความที่น่าสนใจนะคะของคันนี้หนึ่งเลยนะคะ เป็นรถเดิมแน่นอนนะคะ ไม่เคยชนหนัก ไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำและที่สำคัญนะคะ เจ้าของเดิมใส่แม็กจัดทรงมาเรียบร้อยนะคะ ใส่แม็กจัดทรงมาเรียบร้อยนะคะ เพิ่มความดุดันนะคะ ความเท่ให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ในส่วนของล้อแม็กนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับล้อแม็กสี two-tone นะคะแม็กนะคะ 6 แฉกนะคะสี two-tone สีดำตัดกับเงินเมทัลลิกนะคะ มาพร้อมยางปี 2021 นะคะ ซึ่งตัวยางนะคะ ได้ขอบ 18 นะคะ ดอกยางนะคะ ยังลึกๆ แน่น ๆ อยู่เลย เพราะว่ายางเนี่ยน่าจะเพิ่งเปลี่ยนมานะคะ ได้ของยี่ห้อ Bridgestone ด้วยนะคะสำหรับส่วนตัวของยางนะคะ สภาพใต้ซุ้มล้อสวยๆ เด็ด ๆ นะคะ คือสภาพรถนะคะที่รีวิวให้ดูคือยังไม่ชงยังไม่ได้สปานะคะ ใครที่มองหาแล้วก็อยากได้รถสภาพสวยๆเดิมๆไว้ใช้งานอีกหลาย ๆ ปีนะคะ แถมราคาไม่ถึง 900,000นะคะ คันนี้ก็ตอบโจทย์คุณลูกค้าทุก ๆ ท่านแน่นอน ฟังก์ชันให้ค่อนข้างมาเยอะนะคะ ค่อนข้างจะไม่ห่วงออปชันเลยสำหรับ Pajero Sport ของเรานะคะ ได้ในส่วนของกระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้าไฟเลี้ยวมองข้างแบบ LED มาพร้อมกับกันสาดนะคะ ติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขนาดฟิล์มนะคะ ขนาดฟิล์มก็ 60 รอบคันนะคะ ขนาดฟิล์ม 60 รอบคัน แต่ว่าถ้าฟิล์มนะคะ สภาพจะเหมือนจะใช้งานไม่ได้แล้วนะคะ แต่น้องจ๊ะจ๋าเดี๋ยวลอกติดให้ใหม่เลยนะคะ บอกขนาดของน้องจ๊ะจ๋ามาเลยนะคะ เดี๋ยวจัดการให้เลยนะคะ ในส่วนตัวของเปิดประตูนะคะ เป็นแบบ Smart Entry นะคะ มาพร้อมโครเมียมนะคะ ก็เลย ค่อนข้างสะดวกสบายนะคะ ก่อนจะขึ้นลงรถนะคะ เราไม่ต้องหยิบรีโมทขึ้นมาเปิดเลยนะคะ สวยๆเดิมๆนะคะ ในส่วนของใต้คัสซีด้านหลังนะคะ ค่อนข้างจะขับนิ่มนะคะ ด้วยความเป็นรถขับ4ล้อนะคะ ขับเคลื่อน4ล้อนะคะ ก็ถือว่าตอบโจทย์คุณลูกค้าที่ชอบเดินทางไกลนะคะ หรือขึ้นเขานะคะ4ขับ4นะคะ ก็ถือว่าตอบโจทย์นะคะ เซ็นเซอร์ก็ให้มาเยอะซะเหลือเกินนะคะ เซ็นเซอร์ให้มาเยอะมากนะคะ ให้มารอบคันจริงๆนะคะ ออปชั่นแบบไม่หวงนะคะ จัดหนักๆ จัดเต็มๆนะคะ ด้วยตัวโครงสร้างเดิม body เดิมอยู่แล้วนะคะ ด้านหลังได้สปอยเลอร์มาด้วยนะคะ แล้วก็ไฟสวยๆ เป็นเอกลักษณ์ของ Pajero Sport เลยนะคะ มาพร้อมโลโก้ขับ4นะคะ สภาพป้ายแดงโรงงานนะคะ สภาพเดิมป้ายแดงโรงงานนะคะ คือแทบจะไม่ได้เก็บงานสีเลยคันนี้นะคะ สภาพขับมาจอดนะคะ พร้อมล้างนะคะ สปาภายนอกภายในนะคะทำความสะอาดนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ รับรองได้รถสวยกว่าที่น้องจ๊ะจ๋ารีวิวแน่นอนนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ โทรมาสอบถามรายละเอียดนะคะ กับน้องจ๊ะจ๋าได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในนะคะ ที่น่าสนใจนะคะ ว่าไมล์วิ่งไป 120,000 กิโลนะคะ สภาพเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ภายในนะคะ คุมโทนด้วยสีดำทั้งหมดตัดด้วยสีเงินเมทัลลิกนะคะ แผงประตูนะคะ หุ้มด้วยหนังนะคะ แบบนุ่มนะคะ สวยๆ ปุ่มเซ็นทรัลล็อก ปุ่มล็อกกระจกอัตโนมัติไฟฟ้านะคะ ต่างๆ ใช้งานได้ปกติ มาพร้อมเบาะปรับไฟฟ้าคนนั่งขับนะคะ ตัวน็อตไม่มีรอยแกะเลยนะคะ ให้ดูสวยๆนะคะ สภาพไม่ช้ำนะคะ เบาะนั่งนุ่มสะดวกสบายนะคะ ด้วยตัวดอกเบาะนะคะได้เป็นเบาะหนังแล้วก็ เป็นของ standard เดิมๆโรงงานเลยนะคะ ฟังก์ชันนะคะ มาพร้อม Engine Start นะคะ ปุ่มกดกระ พับอัตโนมัติไฟฟ้า มีโหมดกันลื่นนะคะ มี Push Control มี Paddle Shift นะคะ มีแล้วนะคะ พวงมาลัย multifunction ทั้งสองฝั่งนะคะ นี่ด้วยเรือนไมล์นะคะ นี่คือไมล์แท้นะคะ 120,263 กิโลเมตรนะคะ ไมล์เนี้ยไม่แกะ ไม่กอไมล์ไม่เขี่ยไมล์แน่นอนนะคะ ในส่วนของคอนโซลตรงกลางนะคะ คอนโซลตรงกลางได้จอเนนะคะ มองกล้องนะคะ 360 ทิศทางนะคะ แล้วก็มาพร้อมแอร์อัตโนมัติ คอนโซลเกียร์ขับสะดวกสบายนะคะ พร้อมโหมดนะคะ ขับขี่นะคะของขับ 4 ของ แล้วแต่การขับขี่ของแต่ละบุคคลที่จะเลือกขับขี่ในการใช้งานนะคะ ส่วน Headroom นะคะ สะอาดสะอ้านนะคะ มาพร้อมมีนะคะ จอนะคะกลางให้ด้วยนะคะ โอ้โห นี่คือฟังก์ชันให้ค่อนข้างจะเยอะนะคะ มากๆเลยนะคะ ฟังก์ชันให้เยอะมากเลยนะคะ พรมนะคะ ให้พรมกระดุมมาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะถอดทำความสะอาดให้ลูกค้านะคะ ด้านตรงกลางนะคะ เบาะแถวกลางก็สภาพใหม่นะคะ เบาะด้านหลังเดี๋ยวน้องจ๋าจะเปิดให้ดูนะคะ ฟังก์ชันนะคะให้มาดีมากนะคะ ในส่วนตัวของที่ชาร์จแบตนะคะ ขนาด 12 วัตต์นะคะ 120 โวลต์นะคะ ก็ถือว่าเป็นไฟบ้านนะคะ ชาร์จแบตเสียบไดร์เป่าผมได้นะคะ ในตัวของภายในรถนะคะ คันนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังนะคะ ที่น้องจ๋าจะ present ให้ดูนะ อ่ะ ด้านหลังนะคะก็คือเก็บสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะนะคะเก็บสัมภาระได้เยอะเลยนะคะติดพรมมาให้ดูสวยหรูมากนะคะคันนี้เบาะพับนะคะเป็นแนวราบแบบนี้เลยนะคะแต่ว่าเราต้องกดนะคะเบาะด้านหน้าลงอีกนิดนึงนะคะก็ตอบโจทย์การใช้งานนะคะสำหรับคนที่ชอบไปไหนมาไหนทั้งครอบครัวนะคะชอบความเดิมชอบความสะดวกสบายนะคะไม่แออัดนะคะดูจากตัวน็อตนะคะของตัวรถนะคะน็อตไม่มีพลิกคว่ำนะคะไม่มีจมน้ำไม่มีไฟไหม้รอยน็อตนะคะไม่มีรอยแกะเลยนะคะรอยเม็ดอาร์คทุกเม็ดยังอยู่คมชัดลึกทุกจุดนะคะตรงนี้นะคะแนะนำให้ลูกค้านะคะมาชมรถตัวจริงที่บริษัทเพชรยนต์นะคะบริษัทเปิดทำการทุกวันนะคะบริษัทเปิดทำการทุกวันไม่มีวันหยุดราชการนะคะคนไหนจะเข้ามาดูรถคันนี้หรืออยากจะมองดูเป็นรถ SUV นะคะยี่ห้ออื่นๆนะคะน้องกระจ๋าก็มีตัวเลือกให้ค่อนข้างเยอะนะคะมาชมกันนะคะน็อตทุกตัวไม่มีขยับแน่นอนขนาดรถสภาพเพิ่งเข้ายังกล้ารีวิวให้ FC ทุกๆคนได้ติดตามชมกันนะคะอ่ะมาชมในส่วนของห้องเครื่องนะคะขนาดเครื่องยนต์ 2.4 นะคะหรือ 2,400 หรือ 2,400 ซีซีเชื้อเพลิงดีเซลนะคะความเร็วความแรงและความเดิมนะคะของตัวเครื่องยนต์สภาพจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวมาชมกัน สวัสดีค่ะนะคะ มาดูนะคะในส่วนของ เครื่องยนต์นะคะอันดับแรกคือจะให้ดูคือคานด้านหน้านะคะของตัวรถนะคะคานด้านหน้าเดิมๆไม่มีรอยขยับไม่มีรอยแกะนะคะของตัวน็อตเลยนะคะคานยึดหม้อน้ำยังอยู่ที่เดิมนะคะรอยสีแต้มมาร์กจากโรงงานยังอยู่นะคะอันนี้คือสภาพเครื่องยนต์ที่ยังไม่ได้สปานะคะเดิมๆเลยนะคะไม่มีการยกเครื่องใหม่ไม่มีการแก้ไขเครื่องยนต์ค่อนข้างแห้งไม่มีรอยเยิ้มจากน้ำมันเครื่องนะคะสวยๆดีๆเด็ดๆนะคะใครจะเอานะคะแนะนำให้มาชมรถตัวจริงก่อนมาสตาร์ทเครื่องดูก่อนนะคะแต่สิ่งที่น้องจ๋าการันตีและมีให้ลูกค้าคือรถคันนี้นะคะ warranty โครงสร้างเดิม body เดิมรถไม่เคยชนแน่นอนนะคะสวยๆเลยนะคะใครมองหารถครอบครัว7ที่นั่งราคาดีๆฟรีดาวน์นะคะตอนนี้นะคะสิทธิพิเศษนะคะแคมเปญดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.59 สำหรับลูกค้าที่มีประวัติเครดิตหรือไม่มีประวัติเครดิตก็ตามนะคะว่าสามารถเข้ากับเงื่อนไขและแคมเปญของทางแบงก์ธนชาตได้หรือไม่นะคะเดี๋ยวน้องจ๋าจัดการให้นะคะจะซื้อสดนะคะน้องจ๋าก็ยินดีให้บริการเช่นกันนะคะทำได้ทั้ง2กรณีจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะคะจะซื้อใช้ไว้ในครอบครัวหรือว่าจะซื้อใช้เองนะคะส่วนตัวนะคะก็ยินดีให้คำแนะนำนะคะก็เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้น้องจ๋าด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ